นี่ทุกคนดูสิมีหมดเลยเนาะ คนก็เยอะนี่ทุกคนละร้านมุสลิม เธอเนี่ยอัดกับปอจวนนี่ ไก่ตะไคร้น่ากินเนาะมาจากไหนครับ
มาจาก
สุไหงโกลก <laughs> ไก่ตะไคร้อาเยอาเยอาเยสุกาหรอ ใช่ไหม อันนี้สวัสดีนะครับทุกคนทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะให้ทุกคนได้ดูนะตลาดนัดใต้สะพานที่สุวรรณภูมินะทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะเข้าไปนะว่าจะมีคนมุสลิมขายหรือเปล่านะส่วนมากคือจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าเป็นไทยพุทธนะเดี๋ยวพี่วีจะเข้าไปข้างในนะคือช่วงนี้บรรยากาศมันไม่ค่อยอำนวยนะทุกคนดูสิฝนตกครึมๆนะฮะ นี่ตอนนี้พี่วีอยู่ใต้สะพานเลยมาหน่อยตะปอ เธอต่อเลยละแกเนาะ เดี๋ยวพี่วีจะให้ดูนะว่าตลาดนัดใต้สะพานที่สุวรรณภูมินะคือ เหมือนคนที่ทำงานที่สนามสุวรรณภูมิอ่ะเขาก็จะมาซื้อของที่นี่เนาะเวลาพักเที่ยงพักอะไรเขาก็จะมาซื้อของที่นี่ ไป แต่ว่าวันนี้บรรยากาศไม่อำนวยเธอฝนตก ราคาสั่งไปหมด งบของพี่วีถ้าจะซื้อของคือยี่สิบบาท งบกี่บาทซื้อตลาดนัดของพี่วียี่สิบบาท
ของเรายี่สิบบาทเหมือนกัน
ยี่สิบบาทของเธอ
ยี่สิบ
โน่ยี่สิบ ก็เป็นเจ็ดสิบดอกฮะ เดี๋ยวพี่วีให้ดูข้างในเนาะ นี่ทารานี่ทุกคนดูสิ เนี่ยจะเป็นตลาดนัดใต้สะพานสุวรรณภูมินะนี่ก็มีคนมาซื้อของนะก็จะเป็นคนที่ทำงานตรงนี้ ดู จึงไม่ไหว นี่ทุกคนดูสิมีหมดเลยเนาะ คนก็เยอะนี่ทุกคนละร้านมุสลิม เธอเนี่ยอัดกับปอจวนนี่ ไก่ตะไคร้น่ากินเนาะมาจากไหนครับ
มาจาก
สุไหงโกลก <laughs> ไก่ตะไคร้อาเยอาเยอาเยสุกาหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็มุสลิมเนาะ เดี๋ยวพี่วนไปเดี๋ยวพี่จะวนไปที่ทำไม ไก่ตะไคร้ตัวฮายเยสุกาไหมอ่ะเจอ ของกินเยอะมากเลยเธอส่วนนี้จะเป็นผลไม้ ดูนะใต้สะพานสุวรรณภูมิ ดาราปวดหัวไม่รู้จะกินอะไรเนาะ วนไปก่อน เนี่ยเป็นกาแฟใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมเอา
กาแฟนี้ นี่กาแฟโบราณ
ขอเธอเรียกกาแฟนี่บ้าง จะเอากาแฟนี่หนึ่ง เย็นเนาะ เอาอะไรไหมครับ เยอะแยะเลยครับ
ได้ครับได้ครับอย่างเดียวสามสามขายรวมสามให้นะครับ
พี่ขอถามหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดนัด AOB ครับ
AOB ของสุวรรณภูมิเหรอ
การท่าครับตลาดการท่า AOB
อ๋อ นี่สั่งแล้วสั่งแล้ว ทาราพี่วีได้แล้วนะฮะเป็นกาแฟนะซึ่งพี่วีกินข้าวแล้วนะแล้วพี่วีก็ถามว่าเออพ่อค้าว่าตรงนี้เขาเรียกตลาดนัดคือตลาดนัดอะไรแล้วพ่อค้าว่าตลาดนัดการค้า AOB ประมาณนี้นะซึ่งมันจะอยู่ในของสุวรรณภูมินะเธอเพราะว่ามันกว้างมากๆดูสิแล้วคนที่ซื้อก็คือจะเป็น คนที่ทำงานในสุวรรณภูมิอยู่แล้วก็จะซื้ออยู่ในนี้นะซึ่งพี่วีก็ซื้อแล้วนะเพราะว่าเวลาปกติส่วนตัวพี่วีคือคาเฟงกาแฟพี่ไม่ค่อยอยากจะกินนะแต่ว่าพี่วีก็ต้องกินกลัวง่วงนู่นนี่นั่นไงเธอก็เลยซื้อมานะแล้วก็ร้านนี้พี่จะบอกว่าน้ำกาแฟเข้มข้นนะฮะนี่อันนี้สามสิบบาทเธอจึงไม่ไหวเธอดูสิ แล้วของกินมุสลิมก็มีไทยพุทธก็มีนะฮะเออมันก็ดีมันก็จึ้งนะเพราะว่า คนที่ทำมาทำงานในสุวรรณภูมิบางคนก็มาจากสามจังหวัดเนาะบางคนก็มานู่นนี่นั่นต่างๆนานา สรุปเธอตลาดในนี้ก็จึ้งมากนะเหมือนตลาดทั่วไปที่เราไปตลาดนัดกกทหรือตลาดทั่วไปนะฮะจึงไม่ไหวใครเคยมาตลาดใน สุวรรณภูมิคอมเมนต์ใต้คลิปพี่วีได้นะว่าคุณเคยมานะฮะไปแล้วนะครับทุกคน see you.